โอ้โห หนัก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 โอ้ย
นี่นายฟองนายเป็นไงบ้างอะ
เฮ้ย ปวดหัวมึนๆยังไงก็ไม่รู้ นี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เธออยู่โรงพยาบาลอ่ะ
เหรอโรงพยาบาล ไม่จริงอ่ะ ฝันแน่ๆเลย ไม่ใช่อ่ะ โอ้ย เฮ้ยเรื่องจริงเหรอ โรงพยาบาลเหรอ
เฮ้ยนี่นายจะไปไหนเนี่ย
ไม่เอาผมจะกลับบ้านผมชอบโรงพยาบาล
นายจะกลับบ้านได้ยังไงถ้านายกลับ
คุณจะมาขวางผมนะ
นี่ถ้านายกลับบ้านนายจะถ่าย เอ็ม วี ได้ยังไงอะ
ไม่รู้ผมไม่สนแล้วล่ะ
นี่ นี่นายหนีปัญหาได้ไหม
ไม่รู้
นายเป็นลูกผู้ชายนะต้องเผชิญกับปัญหาสินี่นายอยากเกเรได้ไหมกลับไปนอนเลยนะ
ไม่นอน
กลับไปนอน
ไม่นอน
นี่กลับไปนอน
ไม่อย่ามาขวางได้ไหม
เขาบอกให้กลับไปนอนไง
ลงไป เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะโอ๊ยโอ๊ย นี่
ไม่ยุ่งกับผม
นี่นายไปไหนนะนี่หยุดนะ
ไม่ต้องตามมาอย่ามายุ่งกับผม ยุ่งกับผมเข้าใจไหม
นี่ นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยพยาบาลเฮ้ยพยาบาลไอ้โกงเฮ้ยยุ่งกับหมอเฮ้ย
ไอ้นี่นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่นายรู้สึกยังไงอ่ะ
รู้สึกดี
นายหายแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าหายหรือเปล่า แต่รู้สึกดี